ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันทุกคน
เออ
ทำงานเหรอ
เออ รบกวนบริเวณนี้นั่งลงดีกว่านะ ถ้าเกิดยืนมันจะเบียดไปแล้วสุดท้ายหนูจะหายใจกันไม่ออกนะคะ อ่ะดีๆ ได้นั่งได้ไหม เนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Sorry for the interfans. Can you sit down, please? Just yeah. โอเคนะ อ่ะเด็กๆ เลยเลยค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ แล้วเราเริ่มกันเลยละกันนะคะ อันดับแรกเลยขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหาการส่งท้ายปีสำหรับอีเวนต์ในปีนี้เนาะแต่ว่าใครที่ยังอยากจะ เจอนะคะพรุ่งนี้ไปที่อุดรกันได้นะคะ ใช่ไหมอุดรเนาะอุดรนะคะ ก็จะเป็นงานสุดท้ายของพี่ฟ้าสำหรับปีนี้ แล้วก็ ยังอยากจะฝากซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นกราฟที่ไม่ได้พุ่งขึ้นอย่างเดียวสำหรับ 5 EP ที่ผ่านมาก็จะมีช่วงที่ลงบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าพอ EP 5 เนี่ยก็กลับขึ้นมาอยู่ในสถิติที่ดีสำหรับแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนรักษามาตรฐานนะคะ อันดับต้นๆเอาไว้เนาะค่ะ
ของหนูงานสุดท้ายแล้วนะคะ ที่สำหรับปีนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันปีหน้า ปีใหม่ไปเที่ยวไหนก็ระวังด้วยนะคะ พยายาม ควบคุมสติเนาะเวลาดื่มใดๆนะทุกคน แล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ปีหน้าไม่แน่ใจว่าจะได้เจอกันวันไหน ไม่ต้องคิดถึงกันนะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับปีนี้ที่ผ่านมาเราจะก้าวเข้าสู่ปีถัดไปก็คือ 3 ปีที่เราได้รู้จักกันแล้ว มีอะไรอยากจะ บอกพวกเราไหมคะ ขอสักหนึ่งคนก็ได้ สักหนึ่งคน เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ เป็นห่วงเสมอ รักที่สุดนะคะ มีอีกไหม ดูแลสุขภาพ
พอนอนเยอะๆหายไปนานๆก็บ่นคิดถึงอ่ะ น้องก็ไม่กล้าหายไปอะดิ ไม่
ฮะ ก็จริงๆช่วงปีใหม่นะคะ เป็นช่วงที่เราทั้งคู่น่าจะได้หยุดพักกันจริงๆอ่ะแบบเป็นช่วงที่เบรกนะคะ ซึ่งวันเวลาก็จะเป็นการลาล่วงหน้ากันไว้ตั้งแต่แบบต้นปีแล้วนะคะ ส่วนเรื่องจะแบบไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องแบบส่วนตัวไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในปีหน้านะคะ คือไม่ต้องเดี๋ยวไปตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะคนนี้ไปไหนทำอะไรไม่มาไลฟ์ทำไมไม่นั่นนี่นู่นนะคะ ก็ให้เป็นช่วงแบบว่าพักผ่อนแล้วก็เคลียร์สมองกันไปแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในปีหน้า ทุกคนก็เตรียมตัวได้เลย เพราะว่าปีหน้าก็มีซีรีส์ อีกหนึ่งเรื่องที่เราจะต้อง ถ่ายทำนะคะ หลายๆคู่เลยนะคะ ใน MGI น่าจะได้ทราบกันก็ประมาณเดือน มกรานะคะ เรียนค่ะเรียนอยู่เรียน กลุ่มปิดเรียนขับรถอยากให้ไลฟ์เหรอนี่มันไลฟ์ได้เหรอ ไลฟ์ไม่ได้ ไลฟ์ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไว้จะคอยรีวิวว่าเรียนวันแรกเป็นยังไงเรียนวันที่สองเป็นยังไงนะคะ ปีหน้าจะ ขับรถโชว์ มีใครมาจากต่างจังหวัดไหมคะ อ๋อก็มีเนาะก็มี ฮะ I'm from Russia. Inter fans? อ่า <laughs> คุณหน้าคุณตากันนะคะ มีใครอยากจะบอกอะไรพวกเราอีกไหม แมสเซจ ก่อนจะ ปีใหม่ครับ
กลางห้างเลยเหรอเขินอ่ะ ไม่ใช่เป็นคนอื่นด้วย
อะไรนะคะ
นั่งกินข้าว
อ๋อขอให้มีความสุขมากๆดูแลรักษาสุขภาพด้วย นะคะ ชอบไหมคะหยดฝนกลิ่นสนิม ไม่ต้องตอบก็ได้ทุกคนมีในใจอยู่แล้วเนอะว่าไม่ใช่หรือคำถามต่อไป คำถามต่อไป คือผิดที่พี่ฟ้าเองหมายถึงว่าไม่ต้องตอบก็ได้นะคะคิดว่าทุกคนมีคนในใจอยู่แล้วว่าใครเป็นฆาตกรมีหรือยัง บอกให้ก็ได้ว่าฆาตกรเนี่ยเราจะได้เริ่มรู้กันนะคะก็คือใน EP 6 และ 7 นะคะเขาก็จะเฉลยแล้วแต่ว่าหลังจากเฉลยก็คือมันจะเป็นแบบ อะไรที่ดราม่ามากๆทุกคนก็รอดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสารวัตรตุลแล้วก็หมอรันด้วยในเรื่องนี้นะคะ อะไรนะพี่เป็น อ๋อ สำหรับในปีนี้พี่ฟ้าพูดบ้างแล้วกันเนาะส่งต่อ กับแฟนคลับว่า สำหรับทุกๆคนนะคะก็อยากให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญมากๆหมดเงินกันไปเยอะเนาะปีนี้ปีหน้าก็ขอให้ได้เงินทองไหลมาเทมาให้ถูกหวย ให้มีเงินเยอะๆนะคะเพื่อที่จะได้แบบว่า ไม่ลำบากแล้วก็มาเจอกันได้ในทุกๆงานนะคะสิ่งสำคัญเลยก็อายุอย่างเราๆแล้วเนี่ยสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะมาเจอกันทีอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยนะคะแล้วก็ ให้มีความสุขมากๆผ่านกันมาก็จะเข้าสู่ปีที่3แล้วนะคะอยากให้ทุกคนมี ความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะกับพวกเราไปนานๆนะคะขอบคุณมากๆจริงๆปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนน่ะ อันนี้คือความในใจจริงๆนะอยากให้ทุกคนแบบ ออกไปใช้ชีวิตกันเยอะๆนะคะไปหาอะไรที่มันฮีลใจ ลองเล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงเข้า Twitter เข้าอะไรให้น้อยลงนะคะแล้วก็ลองแบบ refresh ตัวเองไปพร้อมๆกับพวกเราเพื่อที่จะรับกับอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆในปีหน้านะคะก็กลับมาเจอกันกับงานที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนเดิมเลยบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าปีหน้าจะได้เจอกันน้อยลงก็ยังคงมีให้เจอกันอีกเยอะเลยค่ะมี spoil ให้ว่ามีอีเวนต์ใหญ่ หนึ่งอีเวนต์ที่จะได้เจอกันด้วยในต้นปีนะคะเป็นงานคู่ค่ะ ใคร บอสบอกแล้ว
งานอะไรอ่ะ
งานอะไร ไม่ใช่งานนอกค่ะของข้างนอกของข้างนอก ใช่
คู่กันใช่ไหม
ใช่ งานฟรีค่ะงานฟรี ก็เงินที่เสียให้กับพวกเรามาไม่ว่าจะเสียกับศิลปินท่านไหนก็แล้วแต่นะคะขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนให้มาพวกเราก็เอาไปสร้างตัวนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ
เมื่อกี้พี่ฟ้าอวยพรแล้วหนูอวยพรบ้างดีกว่า สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ไม่อยากไอ้นี่เดี๋ยวมันออก Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอยู่กันมา 3 ปี เชื่อแหละว่าแบบว่ารักพวกเรากันที่พวกเราเป็นพวกเราจริง ๆ นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสรักตัวเองพักผ่อนเยอะๆ ด้วยให้เวลากับตัวเองด้วย เพราะว่าตลอดระยะเวลา 3 ปีทุกคนให้เวลากับพวกเราเยอะมาก บางคนคือต้องไปงานพี่ฟ้าไปงานคนนู้นไปงานคนนี้คือต้องแยกกันไปแล้วมัน หลายตังค์เนาะไม่ได้พักผ่อนกันเลย ก็อยากจะให้พักผ่อนกันเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวปีหน้าเราค่อยมาลุยตามเหนื่อยกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะ สัญญาว่าจะไม่สัญญา ไม่สัญญาแล้วกัน แต่ว่าปีหน้าจะ <laughs> จะอะไรดี ปีหน้าค่อยว่ากัน ขอไปคิดก่อนนะ โอเคนี่คือการบ้านที่หนูฝากทุกคนเอาไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาบอกว่าจะอะไรนะ ก็อย่าลืมนะคะหาเวลาให้ความสุขกับตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วย พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ หรือว่าใครอยู่คนเดียวก็ลองไปหาไปอะไรแปลกๆทำดูนะคะ เช่นการแบบไม่เคยวาดรูปก็ไปวาดรูปอย่างนี้ไง ไม่เคยแบบว่าปั้นดินเผาก็ปั้นดินเผา ไม่เคยทำอะไรก็ลองไปทำใหม่ๆดู อาจจะแบบเจอสิ่งที่ชอบก็ได้นะคะ แต่ก็อย่าลืมชอบเราเหมือนเดิมนะ ชอบอย่างอื่นได้แล้วชอบเราด้วยนะ บอกแฟนคลับ ใช่ ไม่พูดแล้ว
ภาษาอังกฤษด้วย ภาษาอังกฤษด้วย
มาเดี๋ยวหนูเปิดพี่ฟ้าปิด For Inter fans, happy happy New Year. I hope you have a good year next year. Be healthy and wealthy. Don't forget to find your time free day to go do anything you like and be happy. Okay, that's it. Thank you. 你好，我是小莎，谢谢你们来看我。ฟังไม่ออกแล้วเนี่ย พูดได้อยู่คำเดียวเดี๋ยวอ๋อปีหน้าจะเรียนภาษาจีนเพิ่ม ใช่ คิดเอาไว้ว่าอยากเรียนภาษาที่สามเพิ่ม สเปนไม่รอดจริงๆ <laughs> ลองจีนละกันนะคะ แค่นี้แหละ我爱你。
อะไร For Inter fans, Happy New Year. Happy in your life, good job, good health, good luck, good person, good love, good morning and good night. โอเค แล้วก็ ภาษาอะไรจีนนะ 大家好，我是伊发。你爱我们，你们爱我吗？我爱你，心ใจอยู่ในสิ่งที่หัวใจ อันนี้แหละค่ะนะคะเชียเชีย Mabuhay ฟิลิปปินส์ Mahal kita Mahal kita Xin chào Xin chào ไม่มี Te amo Gracias โอเค ฮักเจ้าหลายๆเด้อ โอเคทุกคนคะมีอะไรอีกไหมที่อยากจะบอกเดี๋ยวเราต้อง move กันแล้วนะคะเดี๋ยวเวลา เสียงจะรบกวนเวลาห้างเขาขอไว้แค่20 นาทีอ่ะ มีอีกไหมครับ ถ้าไม่มี พวกเราจะร่ำลากันไปแล้วนะคะ
ไม่มีจะไปแล้วนะ เจอกันปีหน้านะ
อ๋อ ฝากวันเกิดไว้ด้วยนะคะปีหน้า <laughs> คิดธีมไว้แล้วขอความกรุณาทุกคนนะคะมากันให้ตรงธีมด้วย ซึ่งธีมนี้ก็จะเป็นธีม <laughs> ยังไม่บอกเดี๋ยวรอหลังปีใหม่นะคะ ไม่ได้ใช้งบเยอะค่ะแต่ว่าใช้ความกล้าอย่างเดียวนะคะโอเค <laughs> โอเคทุกคนคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบรักทุกคนมากๆนะคะดูแลตัวเองดีๆด้วยนะดูแลคนอื่นให้เวลาคนอื่นเยอะแล้วอย่าลืมหันกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะจากใจศิลปินก็อยากให้แฟนคลับทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็รอยยิ้มเยอะๆแล้วก็พรุ่งนี้ใครที่ว่างนะคะก็ไปเจอพี่ฟ้ากันได้เหมือนไปเคาน์ดาวน์ด้วยกันละกันนะคะเพราะว่าก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วที่ อุดรนะคะโอเค
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
love you Inter fans love you ถ่ายรูปมีช่างกล้องอยากถ่ายให้ไหมคะสักหนึ่งท่านโอเค เย่แห้งมาก โอเค วิดีโอนะคะ วิดีโอนะ วิดีโอนี้ใครให้ขอให้รวยค่ะ ไม่ทันไม่ทัน 1 2 3 บ๊ายบา
เจอกันปีหน้านะ
ย ด้านบนด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ